ถ่ายรูปแฟนยังไงไม่ให้โดนบ่นทำตามคลิปนี้เลยครับ เวลาเราไปเที่ยวแล้วแฟนอยากจะถ่ายรูปตรงราวสะพาน ปกติเราจะถ่ายออกมากันแบบนี้หรือเปล่าครับ นอกจากแฟนจะดูไม่โดดเด่นแล้ว ยังดูตัวเล็กแถมภาพแบนไม่มีมิติอีกด้วยครับ ลองเปลี่ยนมาใช้เทคนิคตามผมดูครับ และมือถือที่ผมจะใช้ถ่ายในวันนี้ก็คือ Samsung Galaxy S24 Ultra ครับนางแบบของเราคือน้องออย ขั้นตอนแรกให้เราเปลี่ยนจากโหมดรูปถ่ายธรรมดา ให้เป็นโหมดภาพบุคคล เสร็จแล้วให้เราเปลี่ยนมุมมองจากจุดเดิมที่ถ่ายเดินย้ายมาอยู่ตรงราวสะพาน ขยับกล้องมาให้ใกล้ชิดติดกับราวสะพานเลยครับ ผมจะถ่ายให้ดูตั้งแต่ระยะ 1x ก่อนครับ ระยะนี้ค่อนข้างเหมาะกับการถ่ายแบบเต็มตัว เราจะได้ภาพมุมกว้างแล้วก็พื้นหลังละลายเล็กน้อยพอขยับกล้องเข้ามาใกล้ราวสะพานแล้ว เราจะเห็นว่าราวสะพานดูพุ่งมีมิติแบบนี้เลยครับ เทคนิคนี้คือเส้นนำสายตา เป็นเทคนิคพื้นฐานที่ใช้ได้ดีเลยครับ แต่ล็อกโฟกัสที่นางแบบแล้วกดถ่ายครับ รูปที่ได้เดิมๆก็สวยอยู่แล้ว แต่ถ้าใครชอบแนววินเทจจะแต่งเพิ่มก็เท่ไปอีกแบบต่อไปเป็นระยะ 3x ผมจะอยู่ตรงจุดเดิมครับ ระยะนี้เหมาะกับการถ่ายครึ่งตัว เพราะตัวแบบจะดูโดดเด่นขึ้นครับ ใช้เทคนิคเส้นนำสายตาเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือวางหน้านางแบบไว้ตรงจุดตัด9ช่องครับ รูปที่ได้จบหลังกล้องสบายๆเลยครับ หรือจะแต่งสีเพิ่มเป็นสไตล์ที่เราชอบก็ดีครับ เพราะโหมดบุคคลของเขาละลายหลังได้เนียบมากแต่งยังไงก็สวยครับ ต่อไประยะ 5x คือเลนส์ซูมที่จะทำให้เราเห็นตัวแบบโดดเด่นมากขึ้นครับและดึง background ด้านหลังให้ใกล้เข้ามาอีก สังเกตให้ดีว่าผมถ่ายย้อนแสงแต่ไม่ต้องกังวลครับ เขามีโหมด HDR ปรับเกลี่ยแสงอัตโนมัติให้เราครับ และไฟล์ภาพ 5x ของ S24 นั้นดีมากเลยครับ ไม่ว่าจะภาพเดิมๆแบบจบหลังกล้อง หรือจะแต่งสีก็ได้หมด ถ้าเอากลับไปเทียบกับรูปแรกที่ถ่ายมีความเห็นยังไงบ้างบอกหน่อยครับ แล้วอย่าลืมติดตามไว้ด้วยนะ